วันนี้เราจะมาแนะนำการตรวจสอบว่าวารสารออนไลน์ที่ต้องการนะคะ อยู่ในฐานข้อมูลใด ซึ่งบางครั้งเราอาจจะเริ่มไม่ถูกว่าต้องเข้าไปค้นหาที่ฐานข้อมูลไหน เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์สำนักหอสมุด เข้าที่หน้าหลัก จากนั้นคลิกที่เมนู Search for Database นะคะ ซึ่งเป็นหน้ารวมฐานข้อมูลออนไลน์ที่เรามีให้บริการทั้งหมด เลือกฐานข้อมูล A to Z Search พิมพ์คำค้นหาจากชื่อ Journal ระบบจะแสดงผลรายชื่อที่เรามีให้บริการ โดยรายชื่อที่เราค้นหาและรายชื่อใกล้เคียงนะคะ จะถูกนำมาแสดงผลด้วยเช่นกัน เลือกที่ Full Text Access นะคะ ซึ่งจะบอกรายละเอียดว่ามีฐานข้อมูลใดบ้างที่ต้องการ มีให้บริการตั้งแต่ปีที่เท่าไหร่ สามารถดูรายละเอียดแล้วก็เปิดอ่านข้อมูล Full Text ได้ด้วยค่ะ